การทำน้ำดองนะครับ ดองเพื่อเป็นยานะเพื่อนๆก็คือเอ่อใช้ทานแก้ปวดเมื่อยนะครับแล้วก็ขับเลือดลมให้เลือดลมเนี่ยมันไหลเวียนในร่างกายของเราเนี่ยได้ดีขึ้น สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วกับไก่บ้านสวนวาสนาดีนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะเนื่องมาจากนี่เลยเพื่อนๆ ทั้งถาดแบบนี้ ลูกแบบนี้ อันนี้คือลูกพรุนสดนะ รสชาติมันจะเป็นเปรี้ยวอมหวานนะ ซื้อมาเดือนกว่าแล้ว ทานสดก็คือถ้าทานจะไม่หมดเพราะว่ารสชาติมันเปรี้ยวเยอะเหลือเกิน เพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมาทำดองนะลูกพรุนเพื่อเอาสีสวยๆแล้วก็อันนี้คือเป็นราชาพีชนะเป็นพีชเจดสีเหลือง ซึ่งมีรสชาติเปรี้ยวกว่าไอตัวพรุนสดลูกนี้มากๆเลย ส่วนอันนี้คือเป็นน้ำดองมะพร้าว อ่าเป็นสุราชุมชนนะเพื่อนๆนะคลิปนี้ต้องบอกกันเลยว่าไม่ได้มาแนะนำนะครับ ให้ทำกันเยอะๆทำไปขายนะ อันนี้คือทำเพื่อทานเองในบ้านทำเป็นยานะครับ มันคือการทำ Umeshu นั่นเองนะครับ เป็นเขาเรียกว่าสุราดองหรือว่าเหล้าดองของญี่ปุ่นนะเพื่อเขาเรียกว่าช่วยนะครับเจริญอาหารช่วยขับเสมหะนะฮะแล้วก็ช่วยอาการปวดเมื่อยร่างกายนะครับแล้วก็อายุเนี่ยเวลาเราทำมันก็ไม่มีวันหมดอายุด้วยนะ เราทำกินเป็นยาแต่อย่ากินเยอะละไม่งั้นหงายหลังหัวทิ่มเอาง่ายๆเลย มาเดี๋ยวมาเริ่มต้นกันเลย ผมขออนุญาตเอาพีชเจดเนี่ยไปแช่ฟิตไว้ก่อน อันนี้ต้องบอกว่าผมฟิตไว้นะ อันนี้ก็ฟิตไว้สองสามเดือนแล้วมั้งเนี่ยจำไม่ได้นะมันนานพอสมควรนะ น่าจะสองสามเดือนนะ คือต้องบอกว่าอ่ามัน เอามาแช่ไว้เดี๋ยวมันละลาย การดองผลไม้ฟรีซเนี่ยก็คือต้องคือเอาออกจากตู้เย็นปุ๊บใส่โหลไปเลยนะครับ น้ำดองมะพร้าวรสชาติมันเป็นยังไงเวลาทำจะได้ลื่นๆนะเพื่อนๆ อันนี้หนึ่งลิตร ขวดนี้ของผมก็คือผมใช้น้ำดองหนึ่งลิตร อันนี้ไม่ได้ชั่งเลยอันเนี้ย ผมไม่เห็นนะ <laughs> ไม่มีมาด้วยผมไม่เห็นหนึ่งขีดหนึ่งขีด อันนี้อันนี้หนักหนึ่งขีด เดี๋ยวมาชั่งตัวพรุนสดของเราปั๊บครึ่งกิโลนิดๆนะเพื่อนๆ ก็เท่ากับว่าพรุนสดเนี่ยประมาณสี่ขีดแล้วกัน ส่วนพีชเจดราชาพีชครึ่งกิโลประมาณครึ่งกิโลนะเพื่อนๆ ก่อนอื่นเลย ก่อนที่เราจะทำเดี๋ยวมารีวิว รีวิวน้ำดอง เอาแค่นี้พอ แค่เป๊กหนึ่ง มีกลิ่นอยู่ประมาณนึงนะครับ หอมมะพร้าวนิดๆมันเป็นน้ำดองมะพร้าวนะเพื่อนๆ กินเบา กินเบาๆไม่บาดคอ ไม่บาดคอ อ๋อพาวนิดๆผ่านผ่านผ่าน สามสิบห้าดีกรี สามสิบห้าดีกรี มาอันนี้คือโหล โหล หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับ ก่อนทำก็ให้เพื่อนๆนะครับอาจจะไปนึ่งหรืออะไรก็ได้หรือต้มน้ำน้ำร้อนมาลวกก็ได้หรือถ้าใครไม่มีนะ ก็ใช้น้ำดองของเราเนี่ยแหละเทไปแบบนี้ ผมทำไปรอบนึงแล้วแต่ผมจะทำให้เพื่อนๆดูก่อน ถ้าไม่ใช้ทิชชู่นะครับถ้าไม่ใช้ทิชชู่ในการเช็ดข้างในก็นี่ให้ให้แอลกอฮอล์มันกลิ้งไปแบบนี้เพื่อนๆ กลิ้งไปแบบนี้กลิ้งไปแบบนี้ฮะ กลิ้งไปแบบนี้แต่เนี่ยคือผมทำความสะอาดไปแล้วนะเออหนึ่งรอบผมก็เลยจะปล่อยมันแล้วก็เททิ้งไปนะเพื่อนๆแต่ผมอันเนี้ยผมทำไปเรียบร้อยแล้ว ผมจะเอาพีช ใส่ก่อนเอาพีชใส่ก่อนนะเพื่อนๆ อุ้ยโอ้โหถุง ขาด พีชมันจะเป็นแบบนี้คิดว่าน่าจะคงเห็นเนาะ เราเป็นรสชาติ เปรี้ยว อมหวาน จะเป็นแบบนี้ จริงๆขั้นตอนเนี้ย ต้องทำไวๆจะดีมากเพราะว่าฟิต ตัว ตัวพีชที่เราฟีดเนี่ยมันแข็งก็จริงนะครับแต่ว่าพอเราโดนอากาศปุ๊บเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็จะละลายเนาะ อืม เป็นชั้นดีไหมอ่ะเป็นชั้นสลับสักนิดนึงโถ่เอ้ยผมก็บื้ออีกแล้ว ไม่โปรเลยอ่ะ จริงๆไม่ใช่โปรนะครับไปแอบดูเขาทำมาแล้วก็มาเลียนแบบหรือว่าทำตามนั่นเองนะเพื่อนๆเออผมก็จะเป็น guideline ส่วนหนึ่งนะ เอามาแชร์วิถีชีวิตตอนอยู่บ้านก็แล้วกันนะฮะ เราจะฝานไปแบบนี้เพื่อให้สุรานะครับเขา ดึงรสชาติของตัวลูกพรุนสดเนี่ยออกมาเร็วๆหน่อยแล้วก็ผม เน้นพรุนเพราะว่าผมอยากได้แบบสีสวยๆนะเพื่อนๆอยากได้สีสวยๆแต่คิดว่าน่าจะน่าจะใส่ น้ำตาลสักนิดนึงเพื่อเพื่อดึงเพื่อเอาเป็นตัวไปไปดึงรสชาติของผลไม้ออกมาแต่จริงๆการดึงรสชาติของผลไม้คือความเปรี้ยวนะครับผลไม้ที่มีรสชาติเปรี้ยวเนี่ยเวลาเรามาดองอ่ะมันจะรสชาติดีนะเพื่อนๆแต่เรื่องของเรื่องเนี่ยไอ้พุนเนี่ยคือ สีมันสวยสีมันสวยผมก็เลยอยากได้ <laughs> อยากได้อยากมีอะไรวันนี้อยากได้แบบเวลารินน้ำมาแล้วมันสีแดงสวยๆอะไรอย่างเงี้ย น่าจะใช้ไม่หมดแต่เมนหลักจะเอาเป็นพุนก็แล้วกันพุนผมก็จะใส่หมดเลยแล้วกัน ในส่วนของตัว พีชเจดที่เราฟรีซไว้เนี่ย น่าจะใช้ไม่หมดนะเพื่อนๆนะ น่าจะใช้ไม่หมด โหลอะ โหลก็ไม่ใส่นะโหลมันจะเป็นแบบโหลเคลือบเงินๆนะผมซื้อจาก อ่าอะไรนะ โกลบอลเฮาส์ จะให้ดีนะมันจะมีอยู่ สูตรหนึ่งเขาว่าหมักน้ำตาลไว้ก่อน หมักน้ำตาลกับผลไม้ไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นผลไม้อะไรก็แล้วแต่หมักไว้สักสองเดือนนะเพื่อนๆแล้วก็ค่อยเติมสุราลงไป มันจะค่อนข้าง work เห็นหลายท่านเขาบอกมานะ อยู่ในกลุ่มอ่ะ ผมจะเติมน้ำตาลไปนิดนึงแล้วกันตอนแรก ตอนแรกอ่ะคิดว่าจะไม่เติมนะเพื่อนๆเพราะว่า ตัวพุนนะมันมีรสชาติความหวานอยู่แล้วอะแต่เนี้ยคือเราจะเติมเพื่อ อ่าดึงไอ้นี่ไปนิดนึงเพราะว่าผมผมมันจริงๆมันต้องใส่น้ำตาลสีขาวแต่ผมมันไม่มี เพราะว่าผมมาชอบน้ำดองที่เป็นแบบสีอัมพันธ์ผมก็เลยจะใช้แบบน้ำตาลกรวดที่น้ำตาลกรวดที่ไม่ขัดสีอะเพื่อนๆ อ่ะเอาแค่นี้พอเติมเป็นนิดเดียวพอดีกว่า เดี๋ยวมันจะหวานเกินไป ใส่เป็นนิดนึง เพื่อให้มันไปดึงเฉยๆครับ เพื่อให้น้ำตาลมันไปเคลือบเฉยๆครับเพื่อนๆ ก็เติมเรื่อยเลย ก้อนเล็กๆก้อนเล็กๆยัดยัดลงไปตรงขอบ เล็กๆยัดลงไปในขอบ <laughs> อ่ะไปใหญ่เลย เห็นไหม เหลืออยู่นิดนึง หลังจากที่เราใส่แล้วนะครับเพื่อนๆเราก็จะเว้นช่องว่างเพื่อให้มีอากาศนิดนึงส่วนอันเนี้ยคือที่ผมเว้นไว้สูงเนี่ยเพราะว่าฝาเขาเนี่ยมันจะมีช่องอากาศอยู่เวลาเราดองผลไม้สดเนี่ยมันจะเกิดแก๊สนะเพื่อนๆนะถ้าเราไม่อยากจะมาเปิดบ่อยๆเนี่ยเราก็จะเว้นช่องว่างด้านบนเพื่อให้มันมีอากาศไหลเวียนนะเพื่อนๆมาทำเสร็จแล้วจากนั้น เราก็จะเทน้ำดองของเราไปเลยนะครับ เดี๋ยวไอ้ตัวผลไม้ที่เราฟรีซไว้อะเดี๋ยวมันจะยุ่ยนะซึ่งมันจะไม่ค่อยโอเค เราก็จะใส่ให้มันล้น น้ำตาลไปเลยนะเพื่อนๆเว้นไว้นิดนึง <laughs> เทเกินเทเกินไปหน่อยนึงจริงด้วย <laughs> ใช้ไปประมาณนะประมาณ ขวดหนึ่งอ่ะประมาณหกร้อย หกร้อยมิลลิแอลนะ หกร้อยมิลลิแอลน่าจะประมาณนั้น แล้วเราก็ทำการ ปิดฝา ปึ๊บ นี่มันก็จะมี อากาศ เห็นไหมผมมัวแต่ไปถ่ายนู่นถ่ายนี่นะไอตัว พีชเจดสีเหลืองอะมันเริ่มแบบคลายคลายความเย็นนะดูดิเหงื่อเหงื่อเต็มเต็มโหลเลยนะเพื่อนๆเนี่ยเหงื่อเต็มโหลเลย นะแล้วมีฟองนิดๆละ มือจับนู่นจับนี่เอามือไปจับด้วยนะ <laughs> จริงๆทุกอย่างควรสะอาดนะแต่คาดว่าไม่น่ามีปัญหาเพราะว่าก็ทำไปหลายโหลแล้วเนาะถ้าแต่แต่ทำอย่างอื่นเนาะอย่างที่เพื่อนๆเคยดูคลิปไปอ่ะก็เน้นย้ำ ทำเพื่อนะครับทานใช้เป็นยานะครับเป็นยาบำรุงนะฮะแล้วก็ ยาพวกคอไม่ดีอะไรพวกนี้คือพวก Umeshu อะไรพวกนี้มันจะช่วยได้นะครับคือมันสามารถไล่เลือดลมให้เลือดลมของเราเนี่ยมันไหลเวียนได้สะดวกนะฮะแล้วก็ไหลเวียนได้ดีขึ้นนะกินน้อยเป็นยา กินมากเป็นขี้เหล้านะครับแล้วก็กินติดติดกันเป็นเป๊กหลายๆเป๊กเนี่ยก็จะบอกว่าไงหลังเอาง่ายๆเลยนะฮะเพื่อนๆ <laughs> ก็ตามนี้สำหรับสูตรดองนะฮะ ลูกพรุนสดนะผมก็จะใช้ประมาณนี้เนาะก็คือ พรุนนะประมาณสี่ขีดที่เหลืออยู่นะครับ แล้วก็พีชเจดก็ครึ่งกิโลก็รวมเป็นน่าจะประมาณเก้าขีดแล้วก็ใช้น้ำดองนะครับประมาณหกร้อย หกร้อยห้าสิบไม่เกินเจ็ดร้อยน่าจะประมาณนี้มิลลิแอลในการทำนะเสร็จแล้วนะครับก็เขียนสูตรนะที่เราทำไว้เนี่ยกลัวถ้าเรากลัวลืมเนี่ยก็เขียนติดไว้ที่ขวดแล้วก็สูตรใช้อะไรบ้างวันที่เท่าไหร่นะจะได้จำได้เพื่อเปิดชิมตอนไหนเป็นยังไงอะไรก็จะประมาณนั้นโอ้นี้เพิ่งทำไป วันที่เก้า เก้าพฤษภาเก้าพฤษภา อันนี้ดู อันนี้เป็นพีชสด ทั้งลูกกับบ๊วยนะเพื่อนๆกับบ๊วย คือจะบอกว่าถ้าใคร กลัวตัว ซีลตัวเนี้ยนะฮะคือมันไม่สนิทก็หาซีลหรือถุงนะครับเอามาใส่ปุ๊บแล้วก็ เขาเรียกว่าเอามาหมุนทับก็ได้เพื่อกันอากาศแล้วผมรู้สึกว่าอันนี้จะแบบมันจะเป๊ะมากเลยเพิ่งซื้อมาใหม่ <laughs> เพิ่งซื้อมาใหม่เป๊ะมากเลยเนี่ยแน่นตึ๊บเลยอ่ะเนี่ย แน่นมาก นี่ ได้ลองเปิดอันนี้หน่อยไหม ลองเปิดดมนิดนึง อันนี้ก็คือแบบใส่เหล้าเกินด้วยนะ ยังมีกลิ่นเหล้าอยู่นิดๆ อืม บางคนเขาก็จะ ให้มากลับนะเพื่อนๆ คือมาคว่ำ มาคว่ำแบบเนี้ย มาคว่ำแบบเนี้ยเพื่อให้ ตัวบ๊วยอ่ะบ๊วยบางบางลูกอะครับเขา มันจะมีสีเข้มๆอยู่เห็นไหมเนี่ย มันจะมีสีเข้มๆอยู่เห็นไหมนั่นมันจะมีบางลูกอันนี้คือผมไม่ได้กลับเลยนะเพื่อนๆก็คือมันลอยอยู่ด้านบน มันจะลอยอยู่ด้านบนเนี้ยมันก็จะดำนิดนึงแต่ไม่มีปัญหานะไม่เน่า นะครับอันนี้ฝาปิดค่อนข้างดี ก็มากลับ อ๋อนี่มันจะมีมันจะมีข้างบนเห็นไหม ดองเป็นลูกก็ก็น่าจะนี่อยู่อันนี้ก็เริ่มเหี่ยวแล้ว เริ่มเขาเรียกว่า เขาเริ่มเริ่มบีบดึงน้ำจากลูกเนี่ยออกมาแล้ว ก็ใครมีผ้าสีทึบมีผ้าสวยๆมีผ้าญี่ปุ่นก็เอามาห่อก็ได้ใครไม่มีก็ใช้ถุงผ้าดำๆก็ได้ที่เป็นทึบแสงเอามาห่อไว้นะครับแล้วก็นำไปวางในที่แสงน้อยหรือที่มืดหรือในตู้หรือบางคนอาจจะไว้ในลังเอาไปไว้ในบ้านที่ไม่มีแสงแดดส่องเข้าถึงนะครับโดยวางไว้ ตรงอุณหภูมิปกติของห้องทั่วไปนะบางคนก็ไว้ในห้องแอร์ห้องนอนอย่างเงี้ยก็ได้ไม่ใช่ปัญหานะครับจากนั้นก็รอไปเลยครับหกเดือนเก้าเดือนหนึ่งปีจะให้ได้ดีหนึ่งปีก็คือ work ที่สุดนะเพื่อนๆก็เอามากรองน้ำในส่วนของคนที่ freeze แบบผมนะผลไม้บางตัวเนี่ยครับมันก็อาจจะต้องมากรองสามเดือนเนี่ยถ้าเนื้อมันยุ่ยแล้วบางอย่างอาจจะเป็นพวกสับปะรดอะไรพวกนี้นะฮะก็คือเนื้อมันยุ่ยแล้วเนี่ยก็มากรองแล้วก็หมักน้ำก็คือหมักน้ำดองของเราเนี่ยต่อไปยาวๆให้ถึงหนึ่งปีแต่สับปะรดเนี่ยรู้สึกเขาจะเริ่มหกเดือนเก้าเดือนก็กินได้แล้วสับปะรดสละ แล้วก็พวกอะไรนะเปรี้ยวๆที่ผมเคยทำคลิปไปอะ อะไรอะอะไรเปรี้ยวๆอะผลไม้ทางภาคใต้ที่มันเหมือนสละสละ ผมก็ ละกำเออละกำเปรี้ยวก็จะประมาณนั้นนะก็เสร็จขั้นตอนเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการทำน้ำดองนะครับดองเพื่อเป็นยานะเพื่อนๆก็คือเอ่อใช้ทานแก้ปวดเมื่อยนะครับแล้วก็ขับเลือดลมให้เลือดลมเนี่ยมันไหลเวียนในร่างกายของเราเนี่ยได้ดีขึ้นนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยดีอย่างผมเนี่ยแก้อาการปวดเมื่อยปวดหลังได้ก็ช่วยได้นิดนึงนะกินเป๊กหนึ่งหรือสองเป๊กแต่ผมไม่ได้กินทุกวันนะเพื่อนๆผมจะกินเมื่อรู้สึกที่มันปวดเมื่อยนะทำเป็นยาเอาไว้กิน อย่าไปซีเรียสนะสำหรับคลิปนี้ก็เอาตามนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะส่วนใครอยากจะทำตามก็ผลไม้ รสเปรี้ยวทุกชนิดนะครับก็สามารถเอามาดองทำยาได้นะช่วงนี้ก็จะมีอะไร มี มะยมก็ใช้ได้แล้วก็มะม่วงหาวมะนาวโห่เราก็จะบอกว่าหน้านี้คือเพิ่งออกมา หมักเม่าหมักเม่าที่ลูกใหญ่ๆอ่ะได้ข่าวว่าอร่อยมากนะสำหรับหมักเม่านะคลิปนี้ผมไก่บ้านสวนวาสนาดีขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีครับ อย่าลืมนะทำเป็นยานะครับกินมากขี้เมาไม่ดีเด้เดี๋ยวครอบครัวเขาจะว่าเอาได้นะคนในครอบครัวว่าเราเป็นขี้เหล้านะ